ออกหมายจับแต่ไม่ทันแล้วนะคะ สจ.จังหวัดกาฬสินธุ์ถูกออกหมายจับเอี่ยวแก๊งสแกมเมอร์และเว็บพนันออนไลน์ แต่ล่าสุดหอบภรรยาหลบหนีออกต่างประเทศแล้วค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่มีการออกมาแฉนะคะว่ามีผู้สมัครสสประมาณ สิบ คนเอี่ยวแก๊งสแกมเมอร์และเว็บพนันออนไลน์ ล่าสุดค่ะพลตำรวจโทรุทธพลนวรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เปิดเผยถึงความคืบหน้ากรณีการดำเนินคดีกับผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สิบ คนที่มีความเชื่อมโยงกับขบวนการแก๊งสแกมเมอร์และเว็บพนันออนไลน์ ว่าขณะนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดเชิงลึกได้ เนื่องจากว่าคดียังอยู่ในขั้นตอนการสืบสวนสอบสวน อย่างไรก็ตามเบื้องต้นค่ะ มีการออกหมายจับผู้ต้องหาแล้วสองคนซึ่งทั้งสองคนได้หลบหนีออกต่างประเทศไปแล้ว ทราบชื่อคือสจเนหรือนายถปนัทและภรรยาซึ่งได้หลบหนีไปตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมา นอกจากนี้ค่ะยังมีสจอีกหนึ่งคนที่หลบหนีออกนอกประเทศไปแล้วตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคมเช่นเดียวกัน แต่ว่าขณะนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยรายชื่อได้ เนื่องจากว่าอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม ซึ่งผู้ต้องหาทั้งหมดเป็นระดับผู้ที่อยู่เบื้องหลังเว็บพนันออนไลน์ค่ะ